ตื่นปุ๊บดื่มน้ำปั๊บชีวิตวิบวับทันทีครับ
วิบวับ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 
แน่นอนถ้าคุณตื่นปุ๊บแล้วคุณดื่มน้ำปั๊บคุณจะได้รับผลลัพธ์ที่อัศจรรย์ใจมากๆและมันดีสุด
Oh yes. Oh yes.
ๆเป็นที่รู้กันดีนะครับคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาตื่นเช้ามาแล้วเขาดื่มน้ำน้ำเนี่ยจะมีส่วนช่วยให้พวกเขาสุขภาพดีขึ้นพูดง่ายๆก็คือคนส่วนใหญ่จะดื่มน้ำหลังจากที่ตื่นนอนกิจวัตรนี้ถือว่าฝังรากลึกอยู่ในวัฒนธรรมญี่ปุ่นเลยนะครับซึ่งเป็นรูปแบบของการบำบัดด้วยน้ำและได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วว่าสามารถรักษาโรคได้จริงครับทำไมการดื่มน้ำถึงสำคัญครับ เพราะว่าร่างกายคนมีน้ำทั้งหมดทั้งตัวเนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันดังนั้นเราจึงควรเติมน้ำเพื่อความสดชื่นให้กับร่างกายเพื่อให้ร่างกายได้ทำงานอย่างเหมาะสมการบำบัดด้วยน้ำทำอย่างไรได้บ้าง วิธีนี้พิสูจน์แล้วว่าสามารถรักษาความผิดปกติและโรคร้ายต่างๆที่สำคัญจะทำให้คุณรู้สึกสดชื่นไปตลอดวัน
Ladies and gentlemen and gentlemen.
ดื่มน้ำทันทีหลังตื่นนอนก่อนการแปรงฟันในช่วงแรกๆคุณอาจจะดื่มน้ำได้ไม่มากเพราะว่าคุณไม่คุ้นเคยคุณต้องใช้เวลาสักนิดหน่อยก็เริ่มตั้งแต่สองร้อยมิลลิลิตรขึ้นไปจนถึงหกร้อยมิลลิลิตรนั่นจะดีที่สุดเลยนะครับหลังจากคุณดื่มน้ำ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีแล้วคุณค่อยทานอาหารเช้าครับประโยชน์สำคัญในการดื่มน้ำในตอนเช้าเพราะว่าท้องเราว่างโดยปกติการดื่มน้ำจะช่วยกระตุ้นการเคลื่อนไหวของลำไส้ทำให้ร่างกายสดชื่นและแข็งแรงนอกจากนี้การดื่มน้ำที่เหมาะสมกับปริมาณน้ำหนักตัวจะช่วยเพิ่มการผลิตเซลล์กล้ามเนื้อและเซลล์เม็ดเลือดใหม่ได้อีกด้วยประการที่สองก็คือพัฒนาระบบเผาผลาญในร่างกายครับทำให้อัตราการเผาผลาญในร่างกายเพิ่มขึ้นอย่างน้อย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จะช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้นช่วยทำความสะอาดลำไส้ใหญ่และทำให้การดูดซึมอาหารทำได้ง่ายกว่าปกติด้วยนะครับและข้อที่สามสำคัญมากๆนั่นคือการดื่มน้ำช่วยลดน้ำหนักด้วยครับ การดื่มน้ำขณะท้องว่างจะทำให้ร่างกายขับสารพิษออกไปทั้งหมดและช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้นและแน่นอนมันจะส่งผลให้น้ำหนักคุณลดด้วยครับเป็นการลดที่ทำให้สุขภาพคุณดีขึ้นข้อต่อไปก็คือบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อย
Excellent. Excellent.
Excellent.
อาหารไม่ย่อยเนี่ยเกิดจากการมีกรดในกระเพาะมากเกินไปคุณจะรู้สึกคลื่นไส้เมื่อกรดไหลย้อนเข้าไปในหลอดอาหารแต่ถ้าคุณดื่มน้ำในช่วงท้องว่างกรดเหล่านั้นจะถูกดันลงไปและเจือจางลงซึ่งจะช่วยแก้ปัญหานี้ได้อีกข้อหนึ่งที่สำคัญก็คือจะทำให้ผิวพรรณของคุณกระจ่างใสมากขึ้นนะครับ การขาดน้ำเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดริ้วรอยก่อนวัย และการมีรูขุมขนที่ลึกและกว้าง ดังนั้นการดื่มน้ำ ห้าร้อย มิลลิลิตร ในช่วงท้องว่าง ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง นอกจากนี้การดื่มน้ำตลอดทั้งวันจะทำให้ร่างกายปลดปล่อยสารพิษ ผิวพรรณก็เลยกระจ่างใสนั่นเองครับ และนี่คือเรื่องน้ำดีๆ ที่คุณอาจไม่เคยรู้ครับ สามารถติดตามเราได้ทุกช่องทางนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับเราด้วย แล้วพบกับชีวิตติดน้ำได้ใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ
Oh, yes.